อันนี้แม่นอาหารไฮเทคเวียงจันทน์นี่ล่ะ มีข้าวปุ้นมีอั่นข้าวปุ้นทุกทุกแบบ ต่อมาเนี่ยมิเชนกินหยังเนาะมิเชนมิเชนมากินอาหารลาวเออมักอาหารเพิ่นมาแต่ฝรั่งเศสเพิ่นเพิ่นมากินอาหารลาวแซ่บหลายว่าซั่นเด้อ่านี่ล่ะไฮเทคเวียงจันทน์นี่ชั้นหกเด้อชั้นหกมีอาหารทุกอย่าง ตามสั่งมีตำบักหุ่งมีอั่นทุกแบบอืมนี่จะถ่ายมาเบื้องนี้ แล้วก็สะดวกสบายการนั่ง นี่เราก็เอิ้น food จันไฮเทคเอาเจทอนก็มานี่ เอาเอาลงไปบ่ได้เมาติเจ
บ่บ่ได้เมา
<laughs>
คือเขาเจ้าให้
เออเอามอดไปเลยชั้นหกตอนนี้อยู่นี่เนาะ
ชั้นหกหรือชั้นเจ็ดเนี่ย
ชั้นหกบ่อันสิเอาออก YouTube ให้ เออ นี่ล่ะมาอุดหนุนเพิ่น
อุดหนุนเพิ่นแซ่บเด้
อ่า